เปิดเพลงขอให้รวย ยิ้มดิยิ้มนะ
ปานิโมไปไหนครับ ไอตัวนี่ไงตัวเลขสองอะไม่ใช่ปานิโมอะน้องบีม
พี่ซีซีสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ทุกคนอย่าหยุดยิง
โดดลงทะเลเลยนะ
สวัสดีนะคะทุกคน
อ๋อเนาะ อย่าพูดแบบนี้นะ มีรวยทุกคนรวย
สั่งมีให้ลงเหรอหรือลงเอง อันนี้สั่งมีให้ลงก็เลยแบบมาลง
เล็งให้ถูกแล้วก็ยิงให้จัดเลยค่ะทุกคน
กดกระดุมค่ะเม็ดละห้าร้อย
แรงด้วยนะคะ รวยไหม
อุ้ยแรงมากเลยอ่ะ จะยิงปลาแล้วแบบ มันบอกว่ากรุณาแลกเปลี่ยนเงินตา
แต่หมื่นคอยคือหนูโดดโดดโดดลงทะเลนะ
ฟอเก็บไปเล่นไหม
พี่สุดสวัสดีนะคะ
ชอบเพลงนี้อ่ะไม่รู้เปิดกี่รอบแล้วอ่ะ
อันนี้บังคับเกมปะ อ่า เพิ่งรู้เหมือนกันเมื่อกี้ลืมอ่าน
รักป๊อปอีกคนป๊อปไม่ติดนะวัง
แล้วแล้วเนี่ยอยู่แบบ ตรงทะเลเลยนะนะเห็นปะ เห็นปะ
ที่ขึ้นตอนสองทุ่มอ่ะ คนที่ขึ้นตอนสองทุ่มอ่ะ ได้ล้าน
พี่ซีอาวุธสวัสดีค่ะ
เพลงอะไร ยาวลมโชยมา ห้องนี้แตกได้แตกดีใช่ครับทั้งกระดิ่งอะไรก็แตกหมดครับ
เนี่ยเพิ่งมานี่ก็บอท <laughs> ไม่ใช่ปะ พี่เหตุขอร้องไม่ใช่หรือเปล่าคุณเคสวัสดีครับ
พี่โต้พี่โต้ พี่โต้เล่นเกมด้วยอ่ะอุ้ยตอนนัดก็เล่นหนู
ใช่นุ่นนี้ปะ นุ่นนุ่นมอพออ่ะ
สวัสดีนะคะทุกคน ปั่นไหม รวยไหมครับคนที่เล่นอยู่รวย มองว่ารวย
ถ้าไม่แตกอย่าหัวร้อนนะ หยุดก่อน ถ้าไม่แตกอะหยุดก่อนแล้วก็ยิงใหม่ พี่ชอบเล่น อ๋อ พี่ชอบยิงปลาเหรอ เออ
ก็เล่นหนู เต้าไม้สวัสดีค่ะเต้าไม้